สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าดาวโจนส์รอบปกติเป็นแนวทางของวันที่สิบจ้า แนวทางของวันที่สิบเดือนสิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผล ดาวโจนส์ของวันที่เจ็ดที่ผ่านมาจ้ะ <coughs> สำหรับวันที่เจ็ดจะหุ้นดาวโจนส์ของเฮาแนวทางของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะโอ้โหหามาอีกเราจะเพิ่งจะห่างหาไปแค่บอกกี่วันเนาะ สำหรับ เลขเด่นให้ไปที่เด่นแปดเจ็ดวิ่งลูดจะพ้นคือสองห้าสองล่าง หนึ่งเก้าจากของเฮามีแปดหนึ่งเข้ามาเก้าหนึ่ง ถือว่าเสียดไปนิดเดียว ผ่านไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะเพิ่งสิห่างหาหาไปแค่บกี่วันเนาะแต่สำหรับวันที่หกนี่คือหานี่ก็มาอยู่หลักร้อยเนาะจะบรินี้จากหาเลยจ้ะ สำหรับวันที่สิบ มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางปิดไปสองสามวันติดเนาะมื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ รอรุ่นอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะมื้อนี้รู้สึกว่าปรับสูตรใหม่ให้อยู่ แต่ก่อนสิไปรับชมกะฝากด้วยละกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจะคนละไลค์คนละแชร์คนละ หนึ่งติดตามกะว่ากันไปเนาะจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า มีหุ้นนี่เคอีหุ้นห้างเสงหุ้นดาวโจนส์จ้าแนวทางฮานอยสำหรับฮานอยนี่ ฮานอยวันที่แปดวันที่เก้าถือว่าปังเนาะ อ่าสามตัวบน แตกสามตัวบนสองหน่วยสำหรับแนวทางวันสองวันที่ผ่านมาจะแนวทางรัฐบาลไทยก็ มีให้เส้นเดียวกันจ้าถ้าบ่อยากพลาดคือกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทาง ใหม่ๆให้จ้ะสำหรับดาวโจนส์รอบปกติของเฮาวันที่สิบมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะวันนี้ให้ไปที่เด่น ศูนย์ศูนย์ สี่สี่วิ่งรูดจ้ะศูนย์ศูนย์สี่สี่คือติดเบิร์ดเลขเด่นไว้จ้ะ สำหรับตัวประกบคู่เด่น <coughs> ศูนย์วิ่งรูดศูนย์จ้า มี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์เจ็ดอ่ะไซวิ่งไซรูดมักตัวใดชอบตัวใดสามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะสำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าจ้ะ แบตเบิร์ดตัวเมื่อกี้นี่อืม สำหรับตัวเน้นจ้า ดาวโจนส์คืนนี้เน้นไปที่ เด่นสี่ไม่รู้สี่ขอเน้นไปที่สี่เจ็ดสี่แปด เด่นศูนย์วิรุธศูนย์จะขอเน้นไปที่ศูนย์ห้ากับศูนย์หกละกันจ้ะเบิ้ลเลขเด่นศูนย์ศูนย์สี่สี่จอยขอเน้นไปที่เบิ้ลสี่สี่สำหรับเบิ้ลเลขเด่นจ้า อ่าโอเคจะสำหรับแนวทางหุ้น ดาวโจนส์ของเฮาวันที่สิบมื้อนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจากแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเราจะมีเข่าแล้วก็มีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเราจะมื้อนี้ก็ขอให้มา ปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า